ญาติโยมทุกท่าน นะวันนี้ก็ เป็น วัน ท้ายสัปดาห์ซึ่ง อาตมาก็มีโครงการ เรียกว่า เปิดท้ายให้สุข แต่ว่า วันนี้ ไม่ได้เปิดท้ายรถแต่เพราะว่าเข้ามาแจกในอาคาร ก็มาแจกที่ ตำบลบ้านแถว นะก็จะนำอาหารต่างๆเนี่ยมาแจกให้กับประชาชนที่ ตำบลบ้านแถว ก็แจก เดือนละ1ครั้งต่อ1ตำบล นะที่แจกไปแล้วก็ หลายตำบลประมาณ 5-6 ตำบลด้วยกันที่แจกไปแล้วนะตอนนี้ก็มาที่ตำบล บ้านแถว โดยวันนี้ก็จะมีอาหารทั้งหมดประมาณเกือบ 50 ชุดด้วยกันนะที่จะมาแจก เดี๋ยวดูว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะก็ อันดับแรกนะก็จะมีข้าวนะมีข้าวแกงนะเนี่ย มีข้าวแกงขนมน้ำ นะแล้วก็จะมีนมนะมีนมด้วย แล้วก็มีขนมปังแล้วก็ มีขนมสดนะอันนี้เป็นหนึ่งชุดนะที่จะ ได้รับการแจกนะ จะได้รับการแจกก็1ชุดด้วยกันวนเลย นี่ก็มีคนมารอรับแล้วนะเดี๋ยว เราก็จะ แจกให้กับผู้ที่มาเขาเชิญมาคุณโยมมาเดินมา รับไปจ้ะ โยมมาทินเอาวันนี้ก่อนเอาวางวันนี้ก่อนเอามา ไม่ต้องยังไม่ต้อง เดินไปเดินไปไปนู้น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  รับไปแบมือไว้ข้างล่าง แบมือไว้ข้างล่างแบมือไว้ข้างล่าง ไป ไปไปไป แบมือไว้ข้างล่างสองมือ ไปไป เดินมา แบมือไว้แบมือไว้ แบมือไว้ แบมือไว้ แบมือไว้เร็ว จ้ะ อ๋อไม่รอแล้วเพราะมันได้เวลาแล้ว
แต่เขาว่าให้รับแทนได้ไหม
ได้ ไม่ได้ไปไปเอา
ไม่ได้ตาลองเขาให้มารับ
ไปไป มา มาเดี๋ยวมา โยนรอบนี้ไปเอาน้ำไปเอาน้ำเลยไปเอาน้ำเลย เอาน้ำด้วยเอาน้ำด้วยอ้าวรับน้ำรับน้ำไปเลย รับน้ำไปเลย รับน้ำไปเลย เอาน้ำด้วยเอาน้ำด้วยรอบนี้เอาน้ำไปด้วย อ้าวไป อันเนี้ยเอาน้ำดื่มด้วยน้ำดื่มด้วยน้ำดื่มด้วย นะ น้ำดื่มด้วย ไป น้ำดื่มด้วย ยายไป เอาน้ำดื่มด้วยน้ำดื่มด้วยน้ำดื่มด้วย นะไปอย่าลืมเอาน้ำดื่มมาด้วยนะ นะ แบมือแบมือไว้ข้างล่างแบมือไว้แบมือไว้ แบมือไว้แบมือไว้ แบมือไว้ แบมือไว้ ก็